สวัสดีค่ะ นรินธร ไพศาลสุทธิเดช ที่ปรึกษาการขาย บริษัทสยามนิสสันเซลส์จำกัด สาขาเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง คำมั่นสัญญาที่มีต่อลูกค้านะคะ คำมั่นสัญญาที่มีต่อลูกค้าเนี่ย เราควรปฏิบัติตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทักทาย พูดคุย นำเสนอสินค้าให้เหมาะกับลูกค้ากับการใช้งาน นะคะ และเงื่อนไขในการขาย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรจะปฏิบัติตามที่ตกลงกันกับลูกค้าไว้ให้อย่างถูกต้องและชัดเจน แต่ถ้าสมมุติว่ามีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขใดๆที่เกิดขึ้น เราควรโทรแจ้งลูกค้าให้ถูกต้องและชัดเจนนะคะ เพื่อวันรับรถจะได้ไม่เกิดติดปัญหาอะไรใดๆทั้งนั้น และหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปแล้ว หลังจากลูกค้ารับรถไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรจะติดต่อลูกค้าเป็นระยะระยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานว่าลูกค้าติดขัดปัญหาตรงไหนไหม รถเรียบร้อยดีหรือเปล่านะคะ หรือจะเป็นการจดทะเบียน จะได้ไม่คลาดเคลื่อนกันว่าลูกค้าจองเลขไม่จองเลขอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ติดตามการเข้าศูนย์เช็คระยะค่ะ เราก็สามารถแจ้งลูกค้าก่อนถึงกำหนดระยะเวลา และสามารถนัดทางศูนย์บริการให้ลูกค้าได้เลย เพื่อความสะดวก และรวดเร็ว นะคะ อย่างน้อยๆทำให้ลูกค้าได้อุ่นใจว่าเราไม่ได้ทอดทิ้งกัน และถ้าสมมุติว่าลูกค้าติดขัดปัญหาตรงไหน สามารถติดต่อ ทางที่ปรึกษาการขาย ได้โดยทันที แล้วทางเราก็อาจจะ รีบประสานงาน หรือหาคำตอบให้ลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ สิ่งทั้งหมดที่พูดถึงมานี้ เป็นความ จริงใจและการดูแลให้ลูกค้าเกิดความประทับใจและอุ่นใจที่จะใช้บริการกับนิสสันต่อไป ขอบคุณค่ะ